สวัสดีครับหมูทดลองครับเฮ้ยทำไมแว่นมันเป็นอย่างนี้วะ
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ ตอนนี้มาส่งหลานที่มหาลัยเสร็จแล้วก็ ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งนะครับหลานเขาบอกว่าเข้าเรียนเที่ยงเนี่ยตอนนี้เที่ยงครึ่งนะครับเขาบอกว่าเข้าเรียนเที่ยงครึ่งเลิก 4:30 นะครับแล้วอาทิตย์หนึ่งเนี่ยวันศุกร์เนี่ยตั้งแต่วันจันทร์มาถึงวันศุกร์เนี่ย เขาจะโทรมาประมาณบ่าย 2นะครับว่า เสร็จแล้ว นะครับ คือเวลาผมมาส่งปุ๊บ ผมกลับบ้านไม่ทันไรนะครับต้องออกมารับอีกผมก็เลยคิดว่าวันนี้ น่าจะนะครับวันนี้ก็บอกไว้ว่า 4:30 แต่ว่า ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเลิกประมาณ 2 โมง 2 โมงครึ่ง ผมก็เลยไม่กลับบ้านครับตอนนี้มาอยู่แถวแม็กแวลูนะครับตรงศรีนครินทร์นะครับมาจอด รอ ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกะจะไปกินกาแฟแต่ก่อนที่จะไปกินกาแฟเนี่ย ผมคิดอยู่ว่าจะ คอมเมนต์กลับนะครับเรื่องคอมเมนต์ที่มานะครับโทษทีนะครับผมไม่ค่อยได้ดูคอมเมนต์เลยครับช่วงนี้นะครับ ผมก็เลยเอาเวลาว่างตรงเนี้ย มาตอบ คำถามหรือว่าตอบคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวไปคอมเมนต์กลับก่อน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวไปกินกาแฟครับ ตอนนี้นะครับ reply คอมเมนต์ไปหมดแล้วนะครับณตอนนี้นะตอนนี้นะครับไม่แน่ใจว่าจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวไป กดตังก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปกินกาแฟครับข้างใน Mac Value ครับ อยู่ตรงนี้ร้อนมากครับ คือว่าบัตรที่คือที่จอดรถนะครับบัตรจอดรถเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า ฟรี2 ชั่วโมงอะครับ แล้วมันใกล้เวลา2 ชั่วโมงแล้วผมก็เลยคิดว่าจะไปละ แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ คิดตังค์ก่อนครับ ตอนนี้ 3:20นะครับ มีไลน์มานะครับว่าเรียนเสร็จแล้วนะครับก็เลยมารับอยู่หน้าโรงเรียนครับ รออยู่ครับ วันนี้ก็รถติดอีกวันหนึ่งนะครับหน้าบ้านนี่แบบโอ้โห สุดๆเลยนะครับรับปริญญาอยู่ที่ ABAC นะครับ น่าจะไม่เคลื่อนไหวเลยรถนะครับ ตอนผมออกมานี่ก็ ติดพอสมควรเลยนะครับ มีตำรวจมาเพียบเลยนะครับ ตอนเที่ยงยังโอเคอยู่ แต่น่าจะเวลาเนี้ยน่าจะติดแล้ว ติดมาถึงหน้าบ้านผมแล้วแหละ นะครับ หน้าบ้านที่ทางเข้าหมู่บ้านนะครับผม ส่วนคอมเมนต์นะครับ เยอะแยะนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมวกมวกนะครับ แล้วก็มี <laughs> คำถามว่าขออนุมัติจากใครนะครับผม ก็ต้องปรึกษานะครับ ปรึกษากับกระเป๋าตังค์และเงินเดือน <laughs> ของผมนะครับ แล้วก็อีกหลายๆประเด็นนะครับ ก็คือพวกบัตรเครดิตอะไรอย่างนี้นะครับ สรุปแล้วก็คือผมจะซื้อ PlayStation 4 นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ มารีวิว แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ 2-3 วันนี้หรืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับผมคิดไว้ว่า น่าจะเข้าเดือนหน้าเนี่ยแหละครับ แล้วก็ส่วนที่จะแจกของขวัญวันคริสต์มาสนะครับ ผมตั้งใจที่จะแจกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยว อะไรนะ จะพูดอะไรว่าลืมไปเลยครับ แล้วก็น้องอีกคนนึงก็มาบอกเรื่องกล้องมั้งกล้องอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาก่อนว่ามันคือกล้องอะไรนะครับ ราคาอะไรยังไงนะครับผม ก็ประมาณนั้นละครับผม คุณกาฟิลบอกมาเรื่อง ไปบริจาคคือซื้อของให้คนที่ไม่มีโอกาสดีกว่าไหมอะไร ก็โอเคนะครับ ความคิดที่ดีนะครับ ผมก็ เดี๋ยวเอาไว้เป็นคนละอันละกันนะครับ คนละอันกันนะครับ อันนั้นน่าจะเป็นต้นปีละกันนะครับ ผมเดี๋ยว ผมอาจจะเป็นแล้วก็จะ ดำเนินการละกันครับ แล้วถ้าสมมุติว่านะ อย่างคุณกาฟีบอกมาเนี่ย เดี๋ยวผมแปะไว้ละกันนะครับ คอมเมนต์ ถ้าอย่างนี้ผม เขาเรียกว่าอะไรวะ มันก็ไม่ดีเนาะรวบรวมเงินบริจาคมันก็ไม่ work เนาะ ผมคนเดียวดีกว่าเนาะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเป็นภาระคนอื่นด้วยนะครับ โอเคโอเค อย่างนั้นก็ตัดไปละกันตัดไปนะครับ โอเค แล้วก็มีอะไรอีกนะ ที่ จะต้องคุยนะครับ แล้วก็แอปนะครับ ผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับ ว่าแอปนู้นแอปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนึงแล้วกัน กล้อง ไม่ใช่แอป Capture หน้าจอ iPhone ผมใช้ Mac อยู่นะครับ Mac เนี่ยถ้าเรามีมันมีอยู่แล้วนะครับ เป็น QuickTime นะครับ สามารถที่จะอัดหน้าจอ iPhone ได้นะครับผม โดยที่แค่เสียบ Connect สายชาร์จเนี่ยแหละ แล้วก็เปิด QuickTime แล้วก็ อะไรนะ New Recording Movie แล้วก็เลือก iPhone นะครับ ทั้งเสียงทั้งภาพเนี่ย จะอัดได้เลย แต่ว่าห้ามคือถ้าเราถ่ายแนวตั้งปุ๊บเนี่ยห้ามนอนครับ ถ้าแนวนอนปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ย มันจะตัดเลยนะครับ แล้วก็มาอัดใหม่ตอนแนวนอนอย่างนั้นน่ะได้ครับ ไม่มีปัญหานะครับผม ถ้าไม่มี Mac ล่ะ จะ capture ยังไงใช่ไหมโอเค อันนี้เดี๋ยวผมลองหาแอปดูแล้วกันนะครับ ว่ามีแอปแบบไหนบ้างนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมถ่ายแล้วกัน ถ้ารถติดนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายว่ามันรถติดขนาดไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวน่าจะถึงเวลาละ เจอกันครับ
おはようございますหมูทดลองครับ ตอนนี้นะครับ 8:20 นะครับ ของวันที่ 19 นะครับ พอดีว่า เมื่อวานนะครับ คือกลับมาที่บ้านแล้วก็ทำอะไรเสร็จปุ๊บไม่ค่อยสบายนะครับ ผมก็เลยน็อกไปเลยครับ ผมลืมอีกไม่ได้ลืมนะครับ ก็คือหลับยาวไปเลยครับ ก็เลยไม่ได้ edit วิดีโอของวันนี้นะครับ เดี๋ยวผม เนี่ยครับ เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไป edit แล้วก็รีบอัพเลยนะครับ ไม่งั้นไม่ทันนะครับ โอเคครับอย่างนั้นก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะครับ วันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ กับหมูทดลองครับบ๊ายบายง่วง ง่วงมากหายแล้วครับ หายแล้วดีขึ้นละ บ๊ายบาย